ค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับวันนี้นะคะมาพบกันกับ English Math ของเรานะคะ อ่านะคะเรามาต่อนะคะ English Math ของ พี วัน นะคะป .หนึ่ง Primary วัน นะคะ ก็เมื่อวานนี้เราแปลข้างบนนี้ไปแล้วเนาะ คลิปเมื่อวานก็คือ look at the picture write numerals and circle equal or unequal นะคะสองคำนี้เราเจอไปแล้วเมื่อคลิปก่อนๆนะคะ equal ที่แปลว่าเท่ากับนะคะ unequal ที่แปลว่าไม่เท่ากับนะคะ เท่า equal เท่ากับหรือเท่ากันใช้ได้ทั้งสองคำนะคะ แล้วก็ unequal ที่แปลว่าไม่เท่ากับหรือไม่เท่ากันนะคะ ใช้ได้ทั้งสองคำนะคะอ่ะแต่นี้เรามาดูนะคะ ลองดูแบบฝึกหัดของเราเนาะอ่ะอันแรกนะคะเราจะมีกล้วย ซึ่งกล้วยภาษาอังกฤษก็คือ banana banana นะคะ แล้วก็เราจะมีลิงนะคะ ลิงภาษาอังกฤษคืออะไรคะอ่ะลิงก็คือ monkey monkey นะคะอ่ะแต่นี้เรามีกล้วยนะคะ กี่ผลนะคะ นับนะคะสาม สี่ one two two banana two bananas ใส่ s ลงไปด้วยนะคะ มีมากกว่าหนึ่งนะคะ ต่อไปมีลิงกี่ตัวนับนะคะ one two three four four monkeys นะ ใส่ s ลงไปด้วยนะคะ มีลิงมากกว่าหนึ่งตัว four monkeys นะคะอ่ะตอนนี้เรามาดูลิงสี่ตัว กล้วยสองผล กล้วยมาก่อน กล้วยขึ้นก่อนนะคะ two bananas four monkey four monkeys นะคะ เพราะฉะนั้นสองเป็นยังไงกว่าสี่คะอ่าสองน้อยกว่าสี่แต่ในนี้ไม่มีคำว่าน้อยกว่า มีแต่คำว่าเท่ากับกับไม่เท่ากับนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะใช้คำว่าคำว่าไม่เท่ากับหรือไม่เท่ากันนะคะคำนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะบอกว่า two is unequal to four two is unequal to four นะคะอ่าต่อไปข้อสอง ข้อสองเราจะมีอะไรคะอ่าข้างบนจะเป็นปลาภาษาอังกฤษก็คือ fish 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 นะคะ ปลาภาษาอังกฤษคือ fish นะคะอ่ะมีปลากี่ตัวนับ one two three three fish เอ่อข้างล่างจะเป็นแมว แมวตกใจเห็นหน้าครูขวัญดาวนะคะอ่ะแมวมีกี่ตัวนับ one two three อ่ามีสามเหมือนกันเลย แสดงว่าปลากับแมวมีจำนวนเป็นยังไงกันคะ มีจำนวนเท่ากัน เพราะฉะนั้นตรงนี้เราจะใช้คำว่าอะไรนะ เราจะใช้คำว่า Equal หรือ unequal ลูก อ่า เราจะใช้คำว่า equal นะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้จะเขียนว่า three is three is equal to three อ่า three is equal to three นะคะ อันนี้นะคะ อ่ะครูผ่านนะ ต่อไปนะคะ ต่อไปข้อสามนะคะ ข้อ สาม จะเป็นจะเป็นหนอนนะคะ หนอนภาษาอังกฤษ worm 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 นะคะ ออกเหมือน warm แต่ไม่ warm worm นะคะสระเออนะคะ worm worm อ่ะตัวข้างล่างนะคะเป็นนก ภาษาอังกฤษก็คือ bird bird นะคะอ่ะมีหนอนกี่ตัวหนึ่ง one two three four five five นะคะ worm นะคะ มีนกกี่ตัว one two two bird นะคะ two bird เพราะฉะนั้น ห้า กับ สอง นะคะ เป็นยังไง ห้า กับ สอง เป็นยังไง equal or unequal นะคะอ่ะมาดูข้างล่างค่ะ เราจะต้องบอกว่า five is unequal to two อ่า five is unequal to two โอเคนะคะ อันนี้ก็ลองฝึกนะคะ ลองฝึกดูนะคะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคณิตศาสตร์ของป .หนึ่ง วันนี้นะคะ เน้นคำศัพท์สองคำนะคะ ก็คือคำว่า equal นะคะ และคำว่า unequal อ่ะ equal ที่แปลว่าเท่ากับนะคะ แล้วก็ unequal ที่แปลว่าไม่เท่ากับนะคะ หรือจะแปลว่า equal แปลว่าเท่ากันก็ได้นะคะ หรือ unequal จะแปลว่าไม่เท่ากันก็ได้ใช้ได้ทั้งสองความหมายนะคะ ความหมายเดียวกันนะคะ ให้นักเรียนลองฝึกนะคะ ฟังแล้วก็ลองฝึกออกเสียงแล้วก็ฝึกจำนะคะ ว่าคำนี้มันหมายถึงอะไรในทางคณิตศาสตร์นะคะ เน้นว่าให้ฝึกฟังนะคะ แล้วก็ฝึกออกเสียงนะคะ ยังไม่จำเป็นต้องฝึกเขียนนะคะ ไม่จำเป็นต้องรู้ว่ามันสะกดยังไงมันยังไงนะคะ ให้ดูหน้าตาของมันนะคะ จากที่คุณครูลงวิดีโอให้นะคะ แล้วก็ออกเสียงเหมือนกันไม่ต้องกลัวว่าสำเนียงจะผิดหรือจะถูกนะคะ ออกเสียงไปเลยนะคะ สำเนียงไม่มีผิดไม่มีถูกนะคะ โอเคนะคะ คุณครูฝากคลิปนี้ของป .หนึ่ง ไว้เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ